ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินคุณภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้ข้าราชการครูมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ผู้รับการประเมิน นางสาวภัคนันท์ไม้แดง ตำแหน่งครูผู้สอนเด็กอนุบาลและปฐมวัย โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขม ประวัติส่วนตัว นางสาวภัคนันท์ไม้แดง เกิดวันศุกร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 18/2 หมู่ 2 ตำบลเขาคีริส อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังแขม เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 8 ปี 4 เดือน ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคุยป่ายาง ตำบลเขาคีริส อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร การประเมินเพื่อให้ได้รับหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตำแหน่งครูชำนาญการ มีทั้งหมด 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 วินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงานสมรรถนะ ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ด้านที่ 1 วินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ โดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ผู้รับการประเมินดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความประหยัดมัธยัสถ์อดออม มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทในการเป็นผู้นำทางวิชาการและวิชาชีพ ผู้รับการประเมิน รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม มีความรับผิดชอบในวิชาชีพ ใส่ใจ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนหรือผู้ได้รับบริการอย่างเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างเท่าเทียมกัน ผู้รับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรม การพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ของส่วนรวม ผู้รับการประเมิน ประพฤติปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และประพฤติตนตามหลักพุทธศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย มีความยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ผู้รับการประเมินมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ด้านที่ 2 คุณภาพการปฏิบัติงานสมรรถนะ สมรรถนะหลัก สมรรถนะการมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้รับการประเมินมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตนตามหน้าที่ให้มีคุณภาพ ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง คุณภาพงานด้านความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นำนวัตกรรมทางเลือกใหม่ๆมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานอย่างต่อเนื่อง สมรรถนะการบริการที่ดี ผู้รับการประเมินมีความตั้งใจในการปรับปรุงระบบบริการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ มีการปรับปรุงระบบการบริการ เพื่อให้สอดคล้องกับความพึงพอใจของผู้รับบริการ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง สมรรถนะการพัฒนาตนเอง ผู้รับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวิชาการและวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนางาน ผู้รับการประเมิน ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ อบรม สัมมนา หรือวิธีการอื่นๆ ผู้รับการประเมิน รวบรวม และประมวลความรู้ในการพัฒนาความรู้องค์กรและตนเอง การเปลี่ยนแปลงความคิดด้านวิชาการในหมู่เพื่อนร่วมงาน องค์กร และวิชาชีพ สมรรถนะการทำงานเป็นทีม ผู้รับการประเมินให้ความร่วมมือช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และกลุ่มคนที่หลากหลาย เสริมแรงให้กำลังใจ ส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนร่วมงานในการปฏิบัติงาน สมรรถนะการออกแบบการเรียนรู้ ผู้รับการประเมินมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการออกแบบการเรียน ความสามารถในการออกแบบการเรียนรู้ นำผลการออกแบบการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สมรรถนะการพัฒนาผู้เรียน ความสามารถในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีการพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิต ปลูกฝังการเป็นประชาธิปไตย ความภูมิใจในความเป็นไทย มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือให้กับผู้เรียน สมรรถนะการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้รับการประเมินมีความสามารถในการจัดบรรยากาศ การจัดการเรียนการสอน การจัดข้อมูลสารสนเทศ เอกสารประจำชั้น และการกำกับดูแลชั้นเรียน ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบตามมาตรฐานตำแหน่ง มาตรฐานวิทยาฐานะ ผู้รับการประเมินได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้สอนด้วยความทุ่มเท เสียสละ อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จัดกระบวนการเรียนรู้ การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ดี มีคุณธรรมจรรยาบรรณและเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติหน้าที่หลักเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ในช่วงระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีหน้าที่และความรับผิดชอบตามมาตรฐานตำแหน่งของครูสายงานการสอน ผู้รับการประเมินมีความตระหนักและพยายามที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนางาน พัฒนาเด็กให้มีคุณภาพ โดยสอนกิจกรรม 6 กิจกรรม คือ กิจกรรมเสรีเล่นตามมุม กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมกลางแจ้ง และเกมการศึกษา ผลการปฏิบัติทำให้ผู้เรียนมีพัฒนาการ พัฒนาตนเองตามความถนัดและศักยภาพของแต่ละคน มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหมาะสม และมีความพร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ผู้รับการประเมินได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาเด็ก โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นหลัก ได้มีการจัดทำการคัดกรองเด็กตามความสามารถ ความถนัด และความสนใจ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมเด็กให้เต็มศักยภาพ ความสามารถของแต่ละคนให้มีความพร้อมทั้งด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ผลการปฏิบัติทำให้ผู้เรียนมีความเจริญทางร่างกาย เติบโตตามวัย และมีความสุข กล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็ก แข็งแรง และประสานสัมพันธ์กัน มีสุขภาพจิตดี มีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตใจที่ดีงาม รู้จักชื่นชมและชื่นชอบ ชอบศิลปะ ดนตรี รักการออกกำลังกาย ช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ผู้รับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ จะส่งผลอันดีให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตา ท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้ข้าราชการครูมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการทุกท่าน และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่ให้เกียรติประเมินด้วยมิตรไมตรีอันดี โดยผู้รับการประเมินจะนำผลของการประเมินไปพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป